ช่วงนี้เนี่ยนะครับมันเป็นช่วงที่ผมเนี่ยติดอนิเมะแนวรักใสๆพระนางสวีทหวานแหววกันมากๆเลยคือแนวนี้เนี่ยมันดูแล้วอบอุ่นหัวใจใช่ไหมล่ะไอแนวที่ดำเนินเรื่องแบบพระนางทำกิจกรรมกุ๊กกิ๊กกันตลอดเวลาพอดรักกันไปทั่วเนี่ยคือมันดูแล้วฟินมากแต่ว่าลึกๆแล้วนอกจากความฟินนะครับมันมีความเจ็บปวดอยู่ภายในใจลึกๆมันไม่มีอย่างนี้บ้างไงในชีวิตจริงไงอิจฉาเหลือเกินอยากจะมี moment อย่างนี้บ้างก็เลยได้แต่ปล่อยความต้องการของตัวเองไปกับการดูอนิเมะแนวๆนี้ครับแบบวนไปวนไปเลยตามพิสัยคนโสดไอแนวๆที่จีบกันทั้งเรื่องไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามก็จะจีบกันเนี่ยแต่ว่าจะดูคนเดียวเนี่ยมันไม่ได้ใช่ไหมล่ะต้องมาแบ่งปันให้ทุกคนดูด้วยครับถึงแม้บางคนอาจจะเคยดูมาแล้วก็มาเมาส์กันแล้วกันนะครับในหัวข้อที่ชื่อว่า7อนิเมะทำร้ายจิตใจคนโสดครับพระนางสวีทหวานแหววกันทั้งเรื่องคือแค่พูดชื่อหัวข้อก็เจ็บแล้วนะแต่จะมีเรื่องอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเถอะนะครับ เอาล่ะมาที่เรื่องแรกเลยดีกว่านะครับเป็นเรื่องล่าสุดของซีซั่นนี้เลยครับหวานปนกาวโทนิกากุคาวาอี้ครับยังไงภรรยาผมก็น่ารักแค่ชื่อเรื่องก็อวยเมียขนาดนี้แล้วอ่ะคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับเรื่องโทนิกากุคาวาอี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มหญิงสาวครับที่บังเอิญมาพบกันในวันหิมะตกครับคือมันเป็น first impression ที่สุดยอดมากเลยนะมาเจอกันในวันหิมะตกเนี่ยฉากเนี้ยซึ่งพระเอกเนี่ยก็แบบว่าหลงเสน่ห์เธอคนนี้มากเมื่อแรกเห็นนะครับหลงมากจริงๆขนาดคนดูยังหลงนะครับเพราะว่าน้องหัวชมพูนางเอกเนี่ยเธอน่ารักจริงๆครับแต่ว่าคนที่หลงที่สุดยังไงก็น่าจะเป็นพระเอกนี่แหละนะครับหลงขนาดแบบว่าเดินไปให้รถบรรทุกชนเลยไม่รู้จะหลงอะไรเบอร์นั้นแต่ว่ามันไม่เป็นไรหรอกนะครับความรักมันทำให้คนแข็งแกร่งไงโดนขนาดนั้นยังไม่เป็นไรเลยครับวิ่งตามไปสารภาพรักจนได้ครับขอคบเป็นแฟนอะไรกันเนี่ยซึ่งแม่นางเนี่ยก็ตอบตกลงด้วยนะแต่ว่ามีข้อแม้ว่าถ้าเกิดจะคบกันเนี่ยจะต้องแต่งงานกันก่อนครับคือ <laughs> เป็นเงื่อนไขที่ทำให้คนโสดอิจฉามากขอคบปุ๊บก็ได้แต่งงานปั๊บครับพระเอกเนี่ยมันก็ตกลงทันทีเลยใครบ้างจะไม่ตกลงครับมีคุณหนูน่ารักมาตั้งเงื่อนไขอย่างนี้แล้วทั้งทีนะครับขนาดผมเป็นผมก็ตกลงนะไม่ต้องพระเอกหรอกทำให้พระเอกกับเธอคนนี้เนี่ยนะครับได้กลายมาเป็นคู่สามีภรรยามือใหม่กันข้าวใหม่ปลามันวัยรุ่นอาศัยอยู่ด้วยกันคือจดทะเบียนอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะเป็นสามีภรรยาก็ถูกกฎหมายแล้วอะอาศัยอยู่ด้วยกันครับพระเอกนี่ก็บอกตรงๆเลยว่าสบายเลยครับวันๆก็นี่แหละสวีทหวานแหววกันไปวันๆครับปนกาวนิดๆต้องมียิงมงยิงมุกบ้างให้เราคนดูเนี่ยอิจฉากันทั่วหน้าครับคือมันอิจฉาจริงนะเรื่องนี้มันสวีทกันมากแล้วมันกำลังฉายอยู่ด้วยใช่ไหมล่ะซีซั่นนี้เนี่ยเราไปตามเก็บกันรายอาทิตย์แล้วกันนะครับเพราะว่าดูแลดีมากเลยเรื่องเนี้ยฟินดี เอาล่ะมาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเป็นเรื่องที่พระเอกเป็นชายหนุ่มธรรมดาครับกับแฟนสาวที่พยายามจะ service แบบสุดๆครับนั่นก็คือเรื่องนี้เลย My Girlfriend is a Shoujo Bitch เนี่ยชื่อภาษาอังกฤษนะครับคือดีมากอีกแล้วเรื่องนี้คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของพระเอกครับชายหนุ่มนักเรียนมัธยมธรรมดาธรรมดาจืดๆคนหนึ่งเนี่ยแหละครับแต่ว่าอยากจะเด็ดดอกฟ้าคว้าดาวมาให้จนได้ครับอยากที่จะได้หัวหน้าห้องมาเป็นแฟนครับสาวสวยผมขาวผู้ที่เก่งทั้งด้านการเรียนการกีฬาเป็น perfect girl ของแท้ในชีวิตจริงเลยพระเอกเนี่ยมันชอบมากครับคือจริงๆใครก็ชอบทั้งนั้นแหละถ้าเกิดได้ฟังคุณสมบัติที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้นะพระเอกก็เลยรวบรวมความกล้าครับไปสารภาพรักครับซึ่งเธอคนนี้เนี่ยก็ตอบตกลงด้วยนะคือตกลงมาเป็นแฟนของพระเอกจนได้ครับแถมยังเป็นแฟนสาวที่ดีมากๆด้วยนะคือ perfectionist ทุกเรื่องนะครับพร้อมที่จะตอบสนองความต้องการของพระเอกตลอดเวลาคือ service ให้แบบสุดๆแล้วอะ service แฟนมากแถมยังหาข้อมูลเพื่อที่จะพัฒนา ความสามารถในการตอบสนองความต้องการของแฟนด้วยนะมันเป็นแฟนสาวในอุดมคติมากเรื่องนี้ถึงจะออกจิตๆหน่อยๆนะเพราะว่าบางทีก็อยากจะ service มากจนเกินไปครับจนกลายเป็นแบบว่าออขืนเลยแต่ก็ดีนั่นแหละนะครับยังไงก็ดีอยู่ดีโดนแม่ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมล่ะเรื่องเพศอะไรอย่างเงี้ยคือไม่รู้สอนอะไรลูกก็ไม่รู้ในครอบครัวเนี่ยถึงออกมาเป็นอย่างนี้ออกขืนมากแต่ก็น่ารักครับน่ารักมากสาวสวยผมขาวถือว่าตลกใช้ได้ครับคือแนวนี้มันต้องบวกกับความฮานิดๆใช่ไหมล่ะมันถึงจะดี เอาล่ะมาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับคือถ้าเกิดเป็นเรื่องแนวกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันเนี่ยเรื่องที่อาจจะเป็น the best one แล้วแหละจริงไหมนั่นก็คือเรื่องนี้เลยครับทากากิซังเนี่ยแกล้งเพราะรักอะครับคือมัน the best one จริงถ้าเป็นแนวนี้นะครับคือเรื่องนี้นะครับเรื่องทากากิซังเนี่ยก็เป็นเรื่องดังนะครับผมว่าดังมากเป็นเรื่องราวทำกิจกรรมน่ารักน่ารักแกล้งกันในรั้วโรงเรียนครับของพระเอกครับชายหนุ่มที่แบบว่าเป็นคนที่โดนหน้าแกล้งอะนะครับหน้าตาเวอร์เวอร์พอโดนแกล้งแล้วแบบจะหลุดมากที่ต้องมานั่งข้างสาวน้อยน่ารักสุดเอ็ดครับที่ต้องเรียกว่าสุดเอ็ดจริงๆแม่นางคนนี้เนี่ยเพราะว่าวันๆแกล้งพระเอกอย่างเดียวอะเรื่องนี้คือไม่รู้จะเล่าอะไรจริงๆครับแต่ว่ามันดีมากถึงไม่มีอะไรจะเล่ามากแต่มันดีจริงๆนะลายเส้นน่ารักด้วยจริงไหมล่ะซึ่งวันๆของพวกนี้เนี่ยนะครับก็มาเรียนนะมาโรงเรียนแต่ไม่เห็นว่ามันจะลงมาเรียนอะไรกับเขาบ้างเลยครับแกล้งจีบกันอย่างเดียวทั้งวันน่ะในห้องเรียนเนี่ยแหละน่ารักนะคู่เนี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นชีวิตจริงนี่อาจจะ โดนอาจารย์หวดไปแล้วก็ได้ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับในภาคปกติเนี่ยก็อิจฉาอยู่นิดๆนั่นแหละเพราะว่าแบบว่ามีสาวน่ารักน่ารักผมยาวมาคอยแกล้งสานสัมพันธ์กันใช่ไหมล่ะเล่นกันไปวันๆอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเป็นอีกภาคหนึ่งนะครับภาคที่มันแบบมีลูกกันแล้วอะครับคืออ่านแล้วอยากจะลงไปดิ้นเลยภาคนั้นอะ เฮ้ยอิจฉามากมีภรรยาขี้แกล้งที่แบบว่าคบกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมแถมยังได้ลูกสาวน่ารักมาอีกคนหนึ่งด้วยที่แบบคือชีวิตพระเอกที่มันฟินมากชีวิตมัน finale มาก เอาเรามาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเป็นเรื่องที่เพิ่งจบไปเมื่อไม่นานมานี้เองครับนั่นก็คืออุสกิจังวะอาโซบิไตครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยตอนแรกๆมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยมันชักจะสวีทกันเยอะเกินไปแล้วครับคือเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวเรื่องน้องต่ายเนี่ยนะเป็นเรื่องราวของพระเอกครับชายหนุ่มมหาวิทยาลัยครับผู้ที่อยากจะใช้ชีวิตธรรมดาปกติสุขเรื่อยๆเปื่อยๆรักความสงบอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าชีวิตรักความสงบของเขาในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยต้องจบลงครับเพราะว่ามีน้องคนนี้เนี่ยเข้ามาเป็นเด็กสาวที่เคยเรียนมัธยมที่เดียวกันกับพระเอกใช่ไหมล่ะเป็นรุ่นน้องแล้วก็ตามมาเรียนที่มหาลัยนี้ด้วยครับกลายมาเป็นรุ่นน้องที่มหาลัยนี้ด้วยซึ่งพอเธอมาเรียนที่นี่แล้วเนี่ยนะครับชีวิตปกติสุขของพระเอกเนี่ยมันพังทลายลงในทันทีเลยครับเพราะว่าเธอเนี่ยแบบเป็นห่วงพระเอกไงคิดว่าพระเอกมันอยู่คนเดียวมันอาจจะเหงาอะไรก็ได้ก็เลยช่วยสร้างความสนุกสนานและชีวิตพระเอกเองครับคือน้องนี่น่ารักมากมาพาพระเอกผู้แสนเหงาหงอยเนี่ยไปเล่นนู่นเล่นนี่ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่กันสองคนดูหนังอะไรกันทำกิจกรรมเข้ามาทำให้ชีวิตพระเอกเนี่ยสดใสยิ่งขึ้นครับซึ่งตอนแรกๆเนี่ยก็ดูป่วนๆนะครับไม่อิจฉาอะไรมากไปทำกิจกรรมป่วนๆกันแกล้งๆกันอะไรเงี้ยแต่หลังๆเนี่ยมันใช้จะจีบกันเยอะเกินไปแล้วครับยิ่งดูยิ่งหวานคือมันน่ารักกุ๊กกิ๊กกันจริงๆหลังๆลองไปหาดูแล้วกันนะครับเพิ่งจบไปเมื่อไม่นานมานี้เองใช่ไหมล่ะเป็นเรื่องที่ตลกใช้ได้นะครับแล้วก็น่ารักดีด้วยคู่พระนางอุซกิจังกับรุ่นพี่ เอาเรามาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับคู่เดียวจีบกันทั้งเรื่องผมว่าน่าอิจฉาแล้วนะแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่มีหลายคู่และทุกคนในเรื่องมันสมหวังเนี่ยนะครับดูแล้วอยากจะลงไปดิ้นน่ะนั่นก็คือเรื่องนี้เลยครับซูเลซูเล Children ครับไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่จะพาเราไปพบกับความรักในรั้วโรงเรียนครับของเรานักเรียนหลากหลายคนกับความรักหลากหลายรูปแบบมีหลากหลายคู่ด้วยนะครับคือมันเติมเต็มหัวใจได้ดีนะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นชีวิตเราเองไงใช่ไหมสมัยเรียนเราก็จะแบบว่าสัมผัสความรักได้อยู่นิดนึงนั่นแหละครับมีแฟนก็แบบมีไปงั้นๆคนสองคนไม่ได้มี moment อะไรเหมือนกับโลกอนิเมะที่ความรักมันมีแบบความอีปง epic นะครับแต่เรื่องนี้เนี่ยนอกจากเป็นความรักที่หวานซึ้งกันแบบโลกอนิเมะแล้วเนี่ยนะครับมันยังมีหลากหลายด้วยนะคือมันหลากหลายจริงครับมันมีหลากหลายคู่ต่างสถานการณ์ต่างเงื่อนไขอะไรกันอย่างเงี้ยใช่ไหมขอคบกันก็ขอคบกันหลายแบบคนนิสัยก็หลายแบบวิธีสารภาพรักก็หลายแบบคือมันฟินนะครับดูแล้วมันหลากหลายอารมณ์มากไม่รู้จะพูดอะไรมันหลายคู่แล้วมันก็สั้นครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้สัมผัสกับความรักหลากหลายรูปแบบนะในรั้วโรงเรียนเนี่ยแนะนำให้ไปหามาดูเลยคือมันแบบมันได้สัมผัสกับหลากหลายรูปแบบจริงแต่ว่าเป็น puppy love ใสๆนะที่ถ้าเกิดใครดูแล้วเนี่ยนะครับก็น่าจะคิดเหมือนผมแหละว่ามันดีมากจริงเรื่องนี้มันฟินฟินทุกเรื่องเลยวันนี้ เอาเรามาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเป็นเรื่องที่คู่พระนางเนี่ยสวีทกันหนักๆเหมือนกันนะนั่นก็คือมิดาระนาอาโอจังครับน้องหัวม่วงสาวสวยที่จิตใจของเธอเนี่ยมันช่างไม่บริสุทธิ์เหลือเกินเรื่องนี้เองคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของน้องหัวม่วงครับสาวสวยน่ารักคนนี้ครับที่เรียนเก่งตั้งใจเรียนเสมอมาเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมากครับแต่ว่าภูมิหลังของเธอเนี่ยมันไม่ธรรมดาครับมีพ่อเป็นนักเขียนนิยายแนวอีโรติกลามกระดับเทพครับก็เลยแบบว่าได้รับการรับรู้แล้วก็ปลูกฝังเรื่องพวกนี้มาตั้งแต่เด็กครับเกี่ยวกับพวกเรื่องลามกอะไรพวกนี้ที่พ่อเธอทำงานแต่จริงๆแล้วเธอก็ไม่ค่อยชอบหรอกนะครับปากบอกว่าไม่ชอบไงพยายามจะปิดบังเพราะว่าเรื่องเคยมีเรื่องสมัยเด็กใช่ไหมล่ะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพ่อเนี่ยหลีกเลี่ยงหนักๆด้วยซ้ำครับทั้งเรื่องผู้ชายแล้วก็เรื่องอื่นๆที่มากวนใจด้านการเรียนคือต้องเรียนจริงจังกับชีวิตมาโรงเรียนแล้วทั้งทีแต่ถึงจะบอกอย่างนั้นนะครับแต่ถึงจะบอกว่าหลีกเลี่ยงเนี่ยแต่ในจิตใจเธอเนี่ยมันช่างว้าวุ่นซะเหลือเกินครับจิตใจมันไม่บริสุทธิ์อย่างมากมโนไปไกลพอมีเรื่องอะไรทีที่แบบมโนไปไกลมากกับพระเอกนะครับที่มาขอคบด้วยกันมากลายเป็นแฟนกันมี moment sweet หวานแหววอะคือมันเป็นสายฮานะครับก็เลยดีมากชอบมากนะเรื่องนี้ถึงจะสั้นไปหน่อยก็ตามเหอะถือว่าตลกดีครับนางเอกนี่แบบเป็นพวกคิดมากมโนเก่งซะเหลือเกินกับพระเอกที่แบบเป็นเครื่องยิงมุกนะครับตัวชงชั้นดีอยากให้มีต่อเหมือนกันนะผมว่าน่ารักมากน้องน้องหัวม่วงเนี่ยคนนี้น่ารักจริง เอาล่ะมาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเป็นการจีบกันแบบสายวิทย์ครับพวกเด็กวิทย์จีบกันลิเคโคยครับพิสูจน์นิยามคำว่ารักด้วยวิชาวิทยาศาสตร์ใช่ไหมล่ะคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับเรื่องพิสูจน์รักด้วยหลักวิทย์เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของนักวิจัยครับหนุ่มสาวนักศึกษาปริญญาโทที่ทำงานอยู่ในแลบร่วมกันทำงานวิจัยทั่วไปอะไรพวกนี้แหละนะครับซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นพวกข้างวิทยาศาสตร์นะครับเป็นพวกสายวิทย์ก็ตามแต่ถ้าเกิดหนุ่มสาวมาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันต้องเกิด spark อะไรขึ้นมาบ้างแหละครับคือเกิดชอบกันขึ้นมาไงคู่นี้ครับแต่ว่า เราเป็นพวกเชื่อในวิทยาศาสตร์ครับไม่สามารถอธิบายของคำว่ารักได้ว่ามันเป็นยังไงก็เลยต้องพิสูจน์กันครับว่าคำว่ารักเนี่ยมันคืออะไรพวกนี้ก็เลยจะทำการทดลองกันไงครับแบบสายวิทย์ใช่ไหมล่ะก็ต้องแบบทดลองรักเก็บข้อมูลกันว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงทำอย่างนี้แล้วจะใจเต้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบตกหลุมรักกันใช่ไหมล่ะถ้าเกิดไปทำกิจกรรมอย่างนี้เหมือนที่คู่รักทั่วไปทำกันเนี่ยอัตราหัวใจจะเต้นเพิ่มมากขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ตามแบบพวกนักวิจัยนั่นแหละนะครับแต่จริงๆก็เอาการวิจัยมาเป็นข้ออ้างครับในการจีบกันมากกว่าคู่รักบ้าชัดๆตัวละครในเรื่องนี่ก็เรียกกันอย่างนั้นเลยแต่ชอบนะครับชอบเรื่องนี้เพราะว่าแบบว่านางเอกเนี่ยดีมากจริงสาวสายวิทย์ใช่ไหมล่ะแล้วก็แบบคูลๆมันตรงสเปคเลยนะครับอยากจะหาอย่างนี้ให้ได้สักคนนะจะช่วยทดลองรักอย่างเต็มที่เลยครับแต่วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า